หมา เอาหมานั่งงงเอา เออ ดมเสร็จปุ๊บก็สำลักอีกแล้ว หมาหน้าสำลักเอาหมา ดมอีกไม่ดม ดมอ่ะดมอ่ะ อยากดมอ่ะดม อุ้ยดมแล้วเลียอีก เวียนเอาเวียน หมาสับสนแล้ว หมาหน้าเล็ก นั่นแหละครับ หมาฟันแปลก เอาเรียกชื่อนี้ก็เอา หมาฟันแปลก หมาฟันแปลกเอา มาเวียน
ไม่ไปนะไม่ออกข้างนอกนะปลาร้านะรถเหยียบเอานะ
ชื่อปลา ปลา ปลาหมา อะไรเนี่ยปลาอะไรปลาหมา เอาเวียน เอาจะทำอะไร ชี้ อ่ะ ดมเอากินหัวเอา ดมอุ้ย หมาเอ้ยยังจะเลียอีกหมาดมรังแค เอาดม ดูมัน หมาสับสนเจ้าของแล้ว หมาสับสนเจ้าของ เจ้าหมา หมาหน้าตาประหลาด หมาพระผัว เอาหมา มันคือหมาประหลาด นั่นแหละ หมา หมากระเป๋า นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวมันเวียนแล้วหันไปมอง
ปลาร้าไม่ไปนะ
ไอ้ปลาหมามานี่ปลาหมา
ปลาร้า เร็วๆ ไม่ไปนะไม่ไปนะ
ปลาหมา เรียกปลาร้าไม่มาเรียกปลาหมามาเอา เฮ้ย หมาติดใจชื่อนี้ ไอ้ปลาหมา ดม เอาโอเคเอาดม
เข้าบ้าน